สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการทำนายไพ่นะคะ ในแบบฉบับของแม่หมอ TAROT DeeDee เช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้แม่หมอมาล่าช้าต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่วันนี้แม่หมอมากับคลิปพิเศษนะคะ แรนดอมพิเศษในค่ำคืนนี้ค่ะ แม่หมอหวังว่าแม่หมอจะทำให้กับทุกค่ำคืนเลยนะคะ หวังว่านะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่จะทำแรนดอมเกี่ยวกับค่ำคืนนี้เธออธิษฐานถึงฉันบ้างไหมนะคะ เธอคนนั้นนะคะ เธอคนนั้นก็คือเธอคนไหน เธอคนนั้นก็คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ หรือว่า soulmate ของคุณนั่นเองนะคะ ดูซิว่าเรามาดูกันนะคะว่าในค่ำคืนนี้เนาะว่าเนื้อคู่ของคุณคนนั้นนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า และกำลังอธิษฐานอะไรถึงคุณอยู่บ้างนะคะ โอเค วันนี้แม่หมอก็จะเป็นแรนดอมเนาะแม่หมอก็จะเลือกไพ่มาในการเปิดทำนายนะคะสำหรับทุกคนที่พบคลิปนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ค่ำคืนนี้เนาะเนื้อคู่ของคุณนะคะกำลังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอ้โห เจ็ดดาบแต่ไม่ต้องแต่แม่หมอจะเปิดให้หมดก่อนนะคะ รู้สึกว่ามันจะ ว้าว Page of Cup Nine of Swords ค่ำคืนนี้นะนะคะเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม The World ชาวต่างชาติเหรอ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว้าว The Sun เฮ้ย Two of Cup ขึ้นมานะ Two of Cup ด้วยค่ะ อ่ะละค่ะ เก้าเหรียญขึ้นมา โอเค Queen of Swords แน่นอนล่ะค่ะ เนื้อคู่ของคุณในวันนี้นะคะ เนื้อคู่ของคุณหรือ soulmate ของคุณในค่ำคืนนี้ เขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ใจเขาครุ่นคิดหลังจากเลิกงานนะคะ หลังจากที่เขาเสร็จจากภารกิจต่างๆ ที่เขาทำในวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่าคนคนนี้นะคะ เนื้อคู่ของคุณ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมา แล้วก็มีความจริงใจสูงเลยนะคะ เป็นคนที่ถ้าเกิดรักใครจะรักมั่นเพียงคนเดียวนะคะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวนะ คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะเกิดอยู่ในธาตุลมได้นะคะ มิถุนตุลแล้วก็กุมนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อ่อนหวานอ่อนโยน ธาตุลมก็คือเฉลียวฉลาดชาญฉลาดพริบไหวพริบทันเกมทันคนนะคะ เป็นคนไหวพริบดี แล้วก็ เขานะคะอาจจะเกิด ธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ เป็นคนจิตใจอ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ คนรอบข้างผู้คนรักใคร่นะคะ มีความเป็นมิตรนะคะ แล้วก็ราศีธาตุดินก็มานะคะ มั่นคงดุจหินผาค่ะ พฤษภกันและมังกรนะคะ รักมั่นฝังใจนะคะกับเธอนะคะ ไม่ว่าเนื้อคู่คนนี้ของคุณจะได้พบเจอคุณแล้วหรือยังนะคะ หรือว่ายังไม่ได้พบเจอนะคะ ณ เพลานี้นะบอกได้เลยว่า Queen of Swords นะคะQueen of Swords กับ Knight of Swords โอ้เนื้อคู่กันนะธาตุลมก็มาแรงนะคะธาตุไฟด้วยแม่หมอลืมบอกธาตุไฟก็เมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ นะคะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยเนื้อคู่ของคุณคนนี้ soulmate ของคุณคนนี้นะคะค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอน เขาเป็นคนตรงไปตรงมาด้วยค่ะนะคะ ถ้าเกิดคุณได้พบได้เจอเขาแล้วเขาจะเป็นคนที่พูดถ้ารักก็บอกว่ารักนะคะ ถ้าชอบก็บอกว่าชอบนะคะ ไม่มี limit นะคะ ชีวิตเกินร้อยนะคะ ชีวิตเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กับการงานการเงินหน้าที่นะคะ หน้าที่รับผิดชอบของเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วที่สำคัญ The Sun ขึ้นมานะคะ จิตใจกว้างขวางนะคะ ดุจกับพระอาทิตย์เลยนะคะ มีความ อบอุ่นแล้วก็จริงใจอยู่ตรงนั้นนะคะ เนื้อคู่ของคุณ soulmate ของคุณคนนี้นะคะ ไม่ต้องบอกเลยว่าคิดถึงคุณหรือไม่ค่ำคืนนี้นะคะ ไม่ได้ค่ำคืนนี้ด้วย เขาจะคิดถึงคุณจนถึงเช้าวันรุ่งขึ้นเลยค่ะนะคะ วันนี้เขาจะนอนหลับฝันดีพร้อมกับคิดถึงคุณนะคะ miss you so much นะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ คิดถึงคุณไปจนกระทั่งฟ้าสางเลยนะคะ ตั้งแต่พระอาทิตย์ตกดินจนกระทั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะคะTwo of Cups นะคะ คนคนนี้ถ้าคุณได้เจอเขานะ ต่างคนต่างรักกันนะคะ เขาก็รักคุณ คุณก็รักเขา มีเกณฑ์ที่จะเกิด ปี เกี่ยวกับน้ำนะ อาจจะเกิดปี เนื้อคู่ของคุณนะ เดี๋ยวแม่หมอจะบอก อาจจะเกิดปีละกานะ ปีละกานะคะ ปีมะเมียนะคะ แล้วก็ปีมะเสงนะคะ มะเมียนะคะ แล้วก็มะเสง แล้วก็ละกานะคะ เรามีปีอะไรกันอีกมาดูกันนะคะ ปีแพะได้นะคะ ปีมะแมได้เนาะมะแมมะเมียนะ แล้วก็ปีมะเสงนะคะ ปีระกา มีราศีมีนด้วยนะคะ ราศีมีนก็เด่นนะคะ มาทุกราศีเลยนะคะธาตุน้ำธาตุน้ำธาตุลม แล้วก็ธาตุไฟธาตุดินนะคะ ความหนักแน่น โอเค เขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอนค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ มีแน่นอนนะคะ แม่หมอขอเปิดไพ่ โอ้ย The Key ขึ้นมานะคะ คุณคือคนที่เปิดหัวใจเขาได้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ เนื้อคู่ของคุณคนนี้ soulmate ของคุณคนนี้บอกได้เลยว่าเขาคือคนเดียวและ เป็นคนเดียวกันกับที่คุณก็ให้กุญแจเขาไว้เพื่อมาไขหัวใจ ไขบ้านแห่งความรัก ไขหัวใจแห่ง ไขหัวใจแห่งรัก นะคะ คือหมายความว่าคุณทั้งคู่เนาะ เป็นคนที่รักมั่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักเดียวใจเดียวซึ่งกันและกัน จะมีกุญแจไว้ให้นะคะ คนละหนึ่งดอก เอาไว้ไขห้องหัวใจของคุณและเขานะคะ บอกได้เลยว่าเขาอยากจะไปไขหัวใจคุณถึงห้องเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่บ้านหลังไหนที่ไหนนะ เขาจะไป มีกุญแจวิเศษอันนี้นะคะ จะไปไขถึงห้องคุณเลยนะคะ จัดห้องให้เรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะคะ เขาจะมีกุญแจวิเศษค่ะ กุญแจวิเศษนี้นะ เพื่อจะไปไขหัวใจคุณในเร็วๆนี้นะคะเขามีกุญแจวิเศษที่คุณมอบให้ไว้ตั้งแต่อดีตชาตินะคะ ตั้งแต่ภพชาติไหนแล้วนะ ต่างคนต่างมีกุญแจหัวใจของกันและกันนั่นเองนะคะ แล้วเขา ไพ่อยากบอกว้าวเอาละค่ะเตรียมได้เลยนะคะ สมอเรือขึ้นมา เขาอยากจะไปปักสมอเรือสมอใจนะคะ เขาจะไม่ไปไหนจากคุณแล้วนะคะ จะปักสมอเรือไว้ที่เทียบท่าที่คุณตลอดไปนะคะนะ ไม่คิดจะไปไหนจากคุณเลยนะคะ ชาตินี้นะ เขาจะมาลงปักลงหลักปักฐานนะคะ อยู่กับคุณนะคะ โดยมีภาพสมอเรือ ใจเขามีแต่คุณ Judgment คือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ขึ้นมา The World นะคะ ชาวต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษา หรือตัวเขาอาจจะไปทำงาน หรือไปเรียน ไปทำงาน ไปมีธุรกิจนะคะ กิจการที่ต่างประเทศได้นะคะ หรือจะไปเรียนต่อก็ได้นะคะ หรือว่าคุณทั้งคู่นะ ไปพบไปเจอกันต่างแดน ต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ได้นะคะ เขามีความเป็นทั้งสายฝอก็ได้ สายโอปป้าก็ได้นะคะ เพราะว่าขึ้น The World ขึ้นมา The World ก็ไม่จำกัดนะคะ ก็คือ The World หมายถึงโลกเนาะ หมายถึงต่างประเทศต่างชาติ แล้วเราก็ไม่เจาะจงว่าเขาเป็นชาติไหนนะคะ แต่ถือว่าเป็น คนละชาติกับคุณก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่อาจจะเป็นคนที่ไปเรียนหนังสือหรือไปทำงานไปเปิดกิจการ มีธุระมีอะไรต้อง เกี่ยวพันกับต่างประเทศนั่นเองนะคะ ว้าว จะบอกเลยนะคะว่านี่คือนกฮูกคู่อีกแล้วเนาะเหมือนคลิปที่แล้วที่แม่หมอเคยทำนกฮูกนี่นะแม่หมอเปิดมาแล้วแบบได้พอดีเลย มันเป็นอะไรที่แบบว่า เขาเรียกว่า บุพเพแห่งรักอย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่า นกคู่คู่กันนะคะ <laughs> คู่กันแล้วไม่แคล้วกันน่ะ เป็นคล้ายๆนะเขาจะเป็นคนที่มีปรัชญาในการดำเนินชีวิต เป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็น คนที่มีความ ฉลาดรอบรู้นะคะ มีสัญชาตญาณแห่ง สติปัญญาที่ชาญฉลาดนะคะ เป็นนักปรัชญาได้เป็น เขาเรียกว่าบัณฑิตเนาะเหมือนเป็นบัณฑิตอะไรอย่างนี้นะคะ จะไปเรียนต่อก็ได้นะ ปริญญาตรีปริญญาโท ปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยนะ ไปเรียนต่อต่างประเทศ เขาก็สำเร็จแล้วเขาจะบินกลับมา หรือถ้าไม่ไปเรียนต่อก็อาจจะไปทำธุรกิจการงานอะไรอยู่ที่ต่างประเทศ แต่ถึงอย่างไรเขาต้องบินกลับรังรักเขาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคุณคือคู่แท้ soulmate ที่ว่าสรรสร้างกันมาทุกชาติภพนะคะ มีกุญแจดอกเดียวกันที่รอไขประตูหัวใจของกันและกันนั่นเองค่ะอ่ะ ค่ำคืนนี้ขอข้อความอยากบอกอะไรคะ ข้อความจากเขา เดี๋ยวแม่หมอเปิดให้นะคะ Spiritual ทางจิตวิญญาณ ข้อความที่เขาอยากบอกกับคุณ ในค่ำคืนนี้นะคะมาแล้ว แม่หมอต้องซื้อไพ่ ว้าวโอ้เป็นรักต่างวัยได้นะคะนี่ รักต่างวัยได้ นะคะ เขาอยากจะบอกว่าคุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาคิดถึง คุณคนเดียวเท่านั้นที่เขาโหยหา โอ้ดูสิ Open your heart ให้เปิดใจนะคะ เปิดใจคุณหน่อยนะคะ เปิดใจฉันอาจจะอยู่แสนไกล แต่หัวใจฉันใกล้เธอนะคะ บอกได้เลย show your support แม่หมออยากจะให้คุณอธิษฐานถึงเขาด้วย เขาบอกว่าเขาก็อธิษฐานถึงคุณนะคะ ในขณะเดียวกันที่เขาอธิษฐานถึงคุณนั้น เขาก็อยากให้คุณนะคะ อธิษฐานถึงเขาด้วยเช่นกันว่า รอนะคะ รอวันที่ฉันจะมาปักสมอเรืออยู่กับเธอเห็นไหมคะ ฉันจะปักตัวปักใจไว้ที่เธอคนเดียวนะคะ ไม่แปรเปลี่ยนไปไหนจากเธออย่างแน่นอน เขาเป็นสุภาพบุรุษนะคะ เป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะคะ ที่มีนิสัยเป็นผู้นำแล้วก็ตรงไปตรงมารักเดียวใจเดียวรักมั่นเพียงคุณนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีบุคลิกโดดเด่นในสังคม บุคลิกโดดเด่นหน้าตาดีมีเสน่ห์นะคะ ตามไพ่เปิดเลย เขาอยากจะบอกว่า show your support เขาอยากให้คุณอธิษฐานถึงเขาเช่นกันว่า อยากให้เธอมาอยู่ตรงนี้เร็วๆ อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนนะคะ เทพเทวดา นางฟ้าแม่ทุนหัวของคุณนะคะ หรือของเขานะคะ ช่วยดลบันดาลให้คุณทั้งคู่ได้มาพบมาเจอกันโดยเร็วนะคะค่ำคืนนี้นะเขาคิดถึงคุณอย่างแน่นอน ขอคำรักหน่อยค่ะ อยากจะบอกอะไร วางได้ แม่วางได้ แม่เอามาวางดิ เอาโอ้ <laughs> อุ๊ย ขอโทษทีพอดี แม่เปิดเอาผ้าเข้ามานะคะ นี่ค่ะ Reconciliation เป็นคนเก่าในอดีตเหรอคะ คนเก่าในอดีตชาติรอเขาบอกว่าเขาตอนนี้นะที่เราทั้งคู่ยังไม่ได้พบได้เจอกันนะคะ ก็เพราะว่าเขาอาจจะต้องไปหางานหาเงินทำงานทำเงินเห็นไหมคะ Financial ก็หมายถึงการ เงินนะคะ การเงิน การทำงาน การเก็บหอมรอมริบนะคะ การสร้างเนื้อสร้างตัว เขาอาจจะต้องจากคุณไป เพราะว่าต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่แดนไกลอย่างนี้ด้วยก็ได้ หรือถ้าไม่ใช่เขาเป็นคนต่างประเทศจะต้อง เขาต้อง มีกิจการหน้าที่การงานของเขานะคะ จะต้องรับผิดชอบก่อน เขาถึงบอกว่าค่ำคืนนี้เขาคิดถึงคุณอย่างมากนะคะ Queen of Swords ขึ้นมา คุณมีจิตใจที่ตรงกันเห็นไหมคะ เป็นคู่กันเนี่ย Nine of Swords กับ Queen of Swords เห็นไหมคะ เป็นเนื้อคู่กัน คุณคิดถึงเขาว่าใจตรงกันมากเลย แม่หมอไม่มีกระดิ่ง เห็นไหมคะ ไพ่ขึ้นขนาดนี้คือใจตรงกันขนาดนี้ คุณก็คิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณเช่นกันนะคะ เป็นไปได้นะ เขาอยากจะแบบว่า บินมาเหมือนนกเลยนะคะ บินนะคะ ข้ามน้ำข้ามทะเลบินมาหาคุณเลยอย่างนี้ก็ได้ หรือบางคนนะคะ ถ้าเขาไม่ใช่อยู่ต่างประเทศนะ อยู่ต่างจังหวัดก็ได้เนาะ อยู่ต่างจังหวัดอยู่แดนไกลกับคุณก็ได้ เขาก็อยากจะแบบมาหาคุณเร็วๆ แต่อาจจะติดด้วย financial การงานการเงินนะคะ ธุรกิจของเขานะคะ เลยทำให้ได้พบได้เจอคุณช้า แต่ว่าเขาฝากบอกว่าค่ำคืนนี้มี passion กับคุณ เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากจะจุมพิตคุณก่อนนอนทุกๆคืน ในค่ำคืนนี้ทุกๆคืน Reconciliation เขาบอกฝากบอกแม่หมอว่าเนื้อคู่ของคุณ soulmate ของคุณนะคะ ฝากบอกว่าเขาน่ะเป็นคนในอดีตชาติของคุณในทุกภพทุกชาติ เราเคยเจอกันมามากกว่าภพชาติเดียวนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณไม่สมหวังกันนะคะ แต่เขายังคิดถึงคุณอยู่ มีใจรักมั่นเพียงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอบอกได้เลยว่า เขาคิดถึงคุณในค่ำคืนนี้ค่ะ แล้วก็มี passion กับคุณมากๆ เอาไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรไพ่ fairy นะคะ ว้าวอุ้ยเขาบอกว่าเขาอยากจะดินเนอร์กับคุณ เขาอยากจะ ค่ำคืนนี้เขาอยากจะมาดินเนอร์กับคุณใต้เสียงเพลง music เห็นไหมคะ music ก็หมายถึงว่าเขาอะอยากจะไปชวนคุณถ้าเป็นไปได้นะ อยากจะชวนคุณไป เห็นไหมคะ จุดไฟใต้แสงเทียนรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ เขาอยากจะทานมื้อค่ำกับคุณค่ำคืนนี้ เป็นไปได้แล้วก็จะนั่งนะคะ นั่งอยู่กับคุณแล้วก็เปิดเพลงอย่างมีความสุขนะคะ เสียงเพลงคลอไปเบาๆ อยากจะชวนคุณไปนั่งนะคะ นั่งดินเนอร์ใต้แสงเทียนด้วยกันสองต่อสองคนเห็นไหมคะ เห็นเทียนไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ล้มนี่นะคะ เห็นไหมจุดไฟใต้แสงเทียน เขาอยากจะไปดินเนอร์กับคุณในค่ำคืนนี้แหละค่ะ นะคะ รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบฟังเพลงนะ หรือตัวคุณเองอาจจะชอบฟังเพลงด้วยเนาะนะคะ เขาเป็นคนรักเสียงเพลง และเขาอยากจะให้คุณอยู่ในทุกห้วงทำนองเพลงที่เขาฟังเลยนะคะ โอเคค่ะ <laughs> ค่ำคืนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เอาแม่หมอขอข้อความหนึ่ง เขาบอกถ้าเขาได้เจอคุณ เขาจะหาคำพูดดีๆที่สุดเลยที่เขาเตรียมมาพูดกับคุณนะคะ การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่เขาต้องการนะคะ To be with you is all I want นะ ก็คือว่าการได้อยู่กับคุณน่ะ มันคือทั้งหมดที่เขาต้องการเลยนะ เธอรู้หรือเปล่า ค่ำคืนนี้ฉันอยากจะออกเดทดินเนอร์กับคุณ พาคุณไปดินเนอร์ทานรับประทานอาหารค่ำนะคะ ใต้แสงเทียนแล้วก็มีเพลงบรรเลงใจ หลังจากนั้นก็มี passion อยากจะ จุ๊บคุณ good night kiss คุณก่อนนอนในค่ำคืนนี้นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปการทำนายไพ่ในแบบฉบับของแม่หมอนะคะ ถ้าชอบ อ่ะ แม่หมอแถมค่ะ โอเค แถมแถมแถม Choose Love ถ้าเกิดเมื่อไรที่คุณมีรักนะคะ คุณจะต้องฟังเสียงหัวใจของคุณเห็นไหมคะ Listen นะคะ with your heart ให้ฟังเสียงของหัวใจตัวเองว่า ใครกันแน่ที่คุณต้องการ ใครกันแน่ อะไรกันแน่ ความรักแบบไหนกันแน่ที่คุณต้องการนะคะ เขาจะเป็นคนคนนั้นให้กับคุณ เพียงแต่ว่าให้คุณฟังเสียงหัวใจของคุณในค่ำคืนนี้นะคะ Choose love ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาคนนี้เขาจะเลือกความรัก เขาจะเลือกคุณนะคะ เขาจะเลือกคุณอย่างแน่นอน และขอให้ความรักคุ้มครองคุณทั้งคู่นะคะ เขารักคุณและคุณก็รักเขานะคะ Choose love คือคุณทั้งคู่จะเลือกกันเลือกความรักไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้เลือกความรักที่ดีและถูกต้องที่คู่ควรที่หัวใจของคนสองคนเรียกร้องนะคะ โอเคค่ะ แม่หมอก็ขอให้นอนหลับฝันดีในค่ำคืนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะ แม่หมอจะพยายามทำคลิปนะคะ Good Night Kiss ทุกๆ คืนอย่างนี้นะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โชคดีค่ะ